ตื่นเช้ามาตี 5 ฉันก็ว่าแม่นฉันตื่นแต่เช้าแล้วเด้หญิง แม่ย่าฉันละตื่นตี 4 เคิ่ง เป็นไดล่ะ มาฮอดฉันก็เห็นลาวหยิบขันบักเบนจนแล้วแล้ว ขันบักเบนสองอันนี้ลาวก็สิให้พ่อปู่ฉันเอาไปวัด แม่ย่าฉันลาวก็สิเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระใหญ่เลยเด้ เพื่อสิให้พ่อปู่ฉันเอาไปวัดเอาไปบูชาจั่งซี้นะ เสร็จแล้วฉันก็แหกขี้หูขี้ตามา มาหยังบัดติ ก่อนอื่นก็ต้องเอาคอฟฟีนเข้าร่างกายก่อน ความมักง่ายของชะนีดูดตาก็เหลือบไปเห็นน้ำหม้อนึ่งแม่ย่าฉันใส่นึ่งข้าว <laughs> น้ำมันกำลังฮ้อนๆ อายทวนๆ อยู่เนาะสู ฉันก็เอามาชงกาแฟตั๊ว <laughs> บอกแล้วความมักง่ายของชะนีดุดน่ะบ่มีผู้ใดลื่นบ่มีผู้ใดเกิน ย่างออกมาทางนอก แม่ย่าฉันก็เตรียมแนวใส่บาตรยามมื้อเช้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้แม่ย่าฉันลาวก็เตรียมแนวใส่บาตรให้แค่ชุดเดียว เพราะว่าลาวบอกว่ามื้อนี้มันเป็นวันศีลวันพระ หลวงพ่อเพิ่นก็สิมาแค่วัดเดียว ก็เลยเตรียมแนวใส่บาตรให้ส่ำนี้ ชะนีดุดก็ต้องฟ้าวหูบกินกาแฟแล้วเบิ่งลวกลิ้นย้านบ่ทันพระ <laughs> จากนั้นฉันก็ต้องฟ้าวแต่แล่นแต่แล่นย่างออกไปหน้าเฮือนเลย มาฮอดแล้วเบิ่งในเปียงพุ้นน่ะ สมาชิกขาใหญ่ทั้งหลายนั่งรอใส่บาตรก็ลืมลำอยู่ <laughs> หญิง ฉันอยากสิบอกว่าบรรยากาศบ้านนอกเฮานะ เวลาช่วงปลายฝนต้นหนาวน่ะดีดี ยิ่งยามมื้อเช้าจั่งซี้นะ บรรยากาศบ่รู้ว่ามันเป็นสดชื่นแหม แล้วมันก็สิถืกกลิ่นคือจั่งอายดินอายฝนกำลังสิจางหายไป แล้วก็สิมีหมอกจางๆ ของหน้าหนาวกำลังครอบคลุมเข้ามา บอกเลยบรรยากาศดีบ่คัก กลับมาบ้านแม่นมันสิเป็นเวลาบ่กี่มื้อ พวกฉันก็สิขอสูดโอโซนให้มันคักๆ ก็สิชาร์จแบตเอาให้มันเต็มปอดเลย เพื่อสิกลับไปสู้งานต่อ แล้วก็กลับไปป่องแปงต่ออย่างภาคภูมิใจว่าติ <laughs> อันนี้บ่เกี่ยวค่ะ ระหว่างยืนรอพระ ชะนีดูดคงสิบ่มีบุญดอก เพราะว่าหยังว่าติ ปวดขี้ ก็เลยต้องฟ้าวแล่นเข้าห้องน้ำ แล้วก็บอกก้อนแก้วก้อนคำมาเปลี่ยน พอดีค่ะ ก้อนแก้วก้อนคำลาวก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว นางก็เลยมาเปลี่ยนใส่บาตร นี่ล่ะหญิงคือเขาว่าเนาะ ความสิได้เป็นเจ้าเป็นนายคงสิบ่มีดอก บ่คาหยังดอก คาตายแต่ปวดขี้นี่ล่ะค่ะ <laughs> หลังจากทำธุระเสร็จออกมาจากห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว ฉันก็สิมาเมี้ยนมัดอัดหมี่ที่นองที่นอน แล้วก็สิบอกลูกสาวหล่าก้อนแก้วก้อนคำน้อยลุกไปหาแปรงฟันล้างหน้า แต่ว่าน้ำบ่ต้องไปอาบดอกลูก มันสิไข้ บ่แม่นหยังดอก มันเปลืองน้ำ แล้วก็ความขี้คร้านของแม่พร้อม <laughs> นี่ที่เขาว่าความขี้เกียจของแม่ส่งต่อถึงลูกว่าติ หลังจากนั้นฉันก็ทำการเมี้ยนมัดอัดหมี่ที่นอกที่นอน เก็บกวาดห้องนอนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วมาถึงเดิ่นห้องโถงบัดนี้ ว้าย นี่ก็คืออารยธรรมของลูกสาวฉัน มีหม่องใดยายหม่องหั้น แล้วเบิ่งโซฟาที่ซื้อมาเด้อแม่ย่า หวังได้ฮู้บ่ อันแรกๆ มันก็แปน มันก็สิเป็นหม่องนอนเบิ่งโทรทัศน์ของกูอยู่ดอก แต่ว่าอีกจักหน่อยมันก็สิเป็นอาณาจักรของเล่นของแอคเซสซอรี่ของมัน <laughs> อีน้อยๆ นี่เล่นใส่ยายหั้นได้สู คนนำเก็บก็เก็บแทบบ่ทัน ซะ ซะอยู่หั้น จะแม่นซะคือพ่อมัน โอ้ย จะแม่นคือกันซะ มื้อนี้ผู้แม่เพิ่นก็ศรีธัญญาหมั่นขึ้น ก็ได้เก็บกวาดเมี้ยนมัดอัดหมี่ทุกอย่างให้มันเรียบร้อย บ่แม่นแต่ในเฮือนในห้องนอนเด้ ห้องน้ำห้องครัวฉันก็เมี้ยนมัดอัดหมี่ขัดให้มันเบิด มื้อนี้ก็สิบ่แม่นศรีธัญญาหมั่นขึ้นธรรมดาดอก สงสัยกาแฟดีดพร้อมค่ะ <laughs> มื้อนี้พ่อปู่ฉันลาวก็เตรียมนุ่งขาวห่มขาวเพื่อสิไปวัด เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเป็นวันพระใหญ่นั่นล่ะ แต่ว่าระหว่างก่อนสิไปเนาะ พ่อกับลูกก็ได้ตกลงกัน พ่อก็ว่าสิเอารถมอเตอร์ไซค์ไป ลูกก็ถาม เอา คันเอาไปแล้วทางผมสิเอารถมอเตอร์ไซค์ทางใดไปวัด ก็ตกลงกันอยู่แป๊บหนึ่ง ผู้หนึ่งก็ว่าสิเอารถใหญ่ไป ผู้หนึ่งก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไป ตกลงกันบ่ได้ สรุปแม่ย่าลาวก็เลยตัดสินให้ว่า เอาบักแมนเอารถมอเตอร์ไซค์ไปส่งพ่อมึง เดี๋ยวยามนั้นก็จั่งไปฮับเอากันว่าติ <laughs> สรุปมันสะดวกสบายหรือมันยากกว่าเก่าพวกเธอว่า หลังจากเมี้ยนมัดอัดหมี่เก็บกวาดเฮือนเรียบร้อยแล้ว ฉันก็สิไปหาอาบน้ำอาบใน หลังจากอาบน้ำล้างกระดูกออกมาแล้ว แม่ย่าฉันก็เตรียมแนวกินใกล้แล้วอีกแล้วสู เนี่ย บ่ทันเฮ็ดบ่ทันถ่ายให้พวกเธอเบิ่งดอก เบิ่งในเปียงนี่มาจับกล้องถ่ายอีกทีหนึ่ง เอาผักอีเลิศใส่หม้อแล้ว เมนูมื้อนี้แม่ย่าฉันลาวก็สิเฮ็ดอูเพีย ส่วนผสมและเครื่องปรุงลาวก็สิใส่ตะไคร้ ใส่บักพริกหน่วย สิปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงนัว อิหยังประมาณนี้แหละ แต่ว่าปลาร้าบ่ใส่เด้อ เสร็จแล้วก็สิใส่เลือดสดๆลงไปเลย เสร็จแล้วก็รอให้เลือดมันเปลี่ยนสี กะว่ามันสุกนั่นล่ะ จากนั้นลาวก็สิตามด้วยใบโหระพาตบท้ายลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนๆ รอให้ใบโหระพามันยุบ ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า พอแต่ซิมเบิ่งรสชาติ เอา ยังบ่ทันได้เค็มปานใดพะนะ เพิ่นว่า เพิ่นก็นำน้ำปลาลงไปอีกเด้สู อ๋อ ฉันลืมบอก แม่ย่าฉันลาวก็สิใส่บีลงไปนำเด้ เพื่อเพิ่มความขม มื้อนี้ไทเฮือนก็สิพากันกินข้าวแต่เช้าแน่ แต่ว่าแต่เช้ามื้อนี้เด้อ เวลา 7 โมงครึ่งแดดก็แยงตาดีดีสู เอา นั่งกินข้าวตากแดดแบบนี้ละดีแล้ว ถือว่าเป็นการกระตุ้นวิตามินดีว่าติ <laughs> เดี๋ยวๆ เอฟซีก็สิว่าเนาะ แม่นกระตุ้นวิตามินดีหรือว่ามะเร็งผิวหนังว่าติ <laughs> มาเด้อหญิง มากินข้าวนำกันกับพวกฉันสามคน ส่วนพ่อปู่ลาวก็ไปวัด แต่ว่าบ่แน่ใจว่าลาวสิกลับมากินข้าวอยู่เฮือนบ่ เดี๋ยวสายๆ พวกฉันสิพากันไปรีวิวอยู่วัดให้เบิ่งเด้อ หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้ว แม่ย่าฉันลาวก็สิออกไปวัด ส่วนพวกฉันสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้มานั่งเล่นนั่งซุมกันอยู่นี่เพื่อให้อาหารมันย่อย ก็ได้นั่งหยอกกันตามประสาสามคนพ่อแม่ลูก อีน้อยๆนี่บ่ได้เด้สู เห็นพ่อกับแม่เฟียกันนี่นางมักมัก และนี่เผลอบ่ได้เลย บ่ก้อนแก้วก้อนคำ เมียว่างก็บ่ได้ สิมาไล่ขายแต่ฉันหลกผมหงอกสู เกิดมาสำบายกะดอกกะเดี้ยเนาะคน ทำท่าจ่มไปจั่งซั้นละวะ ย้านแต่เขาบ่ใส่เด้ ฟ้าวให้เขาอวยหัวมาทางเจ้าของ